สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า ทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูไก่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก ใช้ให้ถูกพึงจำคำราชาศัพท์ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนในเรื่องของคำราชาศัพท์ไปแล้ว สอง ชั่วโมง ในวันนี้นะคะครูไก่จะมาทบทวนในเรื่องของความหมายของคำราชาศัพท์นะคะว่าใช้กับใครบ้างนะคะ แล้วก็มาให้คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะสำหรับนักเรียนเพื่อที่จะนำไปใช้ในแบบฝึกหัดเล่มสีชมพูนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ทบทวนครั้งนี้ก็คือคำราชาศัพท์นะคะ ถ้าแปลตามศัพท์ว่าคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระราชา แต่ในปัจจุบันหมายถึงคำสุภาพไพเราะที่นำมาใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลที่มีฐานะต่างๆ ซึ่งจะแบ่งเป็น ห้า ระดับดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ ระดับต่อไประดับที่สองก็คือพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป ระดับที่สามก็คือพระสงฆ์ ระดับที่สี่คือข้าราชการผู้ใหญ่ และระดับที่ห้าก็คือสุภาพชน ซึ่งความหมายของคำว่าสุภาพชนก็คือผู้ที่มีบุคลิก การแต่งกาย ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ เขาบอกว่าคำราชาศัพท์แบ่งเป็นชนิดคำได้สามชนิด ก็คือคำนามราชาศัพท์ คำสรรพนามราชาศัพท์ และก็คำกริยาราชาศัพท์ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนไปเรียบร้อยแล้วในคลิปที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้ครูจะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำราชาศัพท์ต่างๆ ที่นักเรียนจะสามารถนำไปใช้ตอบคำถามในแบบฝึกหัดเล่มสีชมพูได้นะคะ ก่อนอื่นไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ การใช้คำราชาศัพท์ ระดับแรกเลยคือ ระดับที่หนึ่งก็คือระดับของคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะคะ ระดับที่สองก็คือคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์ ระดับที่สามก็คือคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับข้าราชการผู้ใหญ่ และระดับที่สี่ก็คือเป็นคำสุภาพนะคะที่เราควรจะใช้ให้ถูกต้อง เพราะว่าเพื่อป้องกันการผวนคำนะคะ เพราะว่าการผวนคำบางคำนั้น ผวนคำไปเรียบแล้วก็จะทำให้เกิดคำที่ไม่สุภาพ และก็อาจจะเป็นคำที่ค่อนข้างจะ หยาบคายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจึงต้องใช้คำสุภาพ สำหรับสุภาพชนแล้วก็การใช้ภาษาทั่วไป ไปดูอันแรกนะคะ เรามาดูคำราชาศัพท์ ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ก่อนนะคะ คำราชาศัพท์บางคำนักเรียนอาจจะไม่ทราบ หรืออาจจะยังไม่มีในหนังสือเรียนระดับชั้นป ห้า นะคะ วันนี้คุณครูได้มาเพิ่มเติมคำราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เพิ่มเติมนะคะ ก่อนมามาดูเลยนะคะคำแรกก็คือคำว่าวันคล้ายวันพระราชสมภพ ซึ่งมีความหมายหมายถึงวันเกิด พระราชนิพนธ์หมายถึงผลงานประพันธ์ แต่ถ้าหากบอกว่าทรงพระ นิพนธ์หรือทรงพระราชนิพนธ์ก็คือคือทรงแต่งนะคะ นั่นก็จะเป็นคำกริยาราชาศัพท์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ตรงนี้หมายถึง การถวายนะคะ ซึ่งจะใช้กับบุคคลทั่วไปนะคะ ที่จะ ถวายให้แก่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ให้ใช้คำว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนะคะ คำต่อไปคำว่าพระราชทานพร ซึ่งมีความหมายหมายถึงการอวยพรนะคะ ทรงโบกพระหัตถ์นะคะ ก็คือคำว่าหมายถึงโบกมือ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลหมายถึงการทำบุญนะคะ สนพระราชหฤทัยหมายถึงสนใจ ทรงพระเมตตาหมายถึงมีเมตตา พระปฏิสันถานหมายถึงทักทาย พระราชกรณียกิจก็หมายถึงงานที่พระเจ้าแผ่นดินทรงกระทำ นะคะ แล้วก็คำอีกคำหนึ่งที่นักเรียนอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะเคยได้ยินในข่าวในพระราชสำนักในช่องโทรทัศน์ต่างๆนะคะ ก็คือคำว่าพระบรมราชโองการนั่นหมายความว่าคำสั่งของพระราชานะคะ ต่อไปเราไปดูคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์นะคะ ที่จะใช้อยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะมีคำว่านิมนต์ นิมนต์หมายถึงเชิญนะคะ นิทำวัดหมายถึงสวดมนต์ จำวัดหมายถึงนอน แล้วก็คำว่าฉันภัตตาหารเพลก็หมายถึงรับประทานอาหารกลางวัน ซึ่งคำว่าฉันเนี่ยหมายถึง รับประทาน ส่วนคำว่าภัตตาหารก็คืออาหารนะคะ ส่วนคำว่าเพลนะคะนักเรียนหมายถึง กลางวัน เพราะฉะนั้นแล้วทั้งสามคำนี้คือฉันภัตตาหารเพลก็หมายถึงรับประทานอาหารกลางวันนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดู คำราชาศัพท์ที่ใช้กับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จะส่วนใหญ่จะเป็นการใช้คำที่สุภาพนะคะ แต่จะมีอยู่คำหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้คำให้เหมาะสม โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ในเรื่องของการตายหรือการเสียชีวิตนะคะ ก็คือคำว่าถึงแก่อสัญกรรม และก็คำว่าถึงแก่อนิจกรรม ถึงแก่อสัญกรรมนะคะนักเรียน ถ้าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะ จะใช้ตั้งแต่ ผู้ที่มีได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมจุลจอมเกล้าไปจนถึงประธานองคมนตรีนะคะ ส่วนคำว่าถึงแก่อนิจกรรมนะคะ จะใช้กับผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราช อิสริยาภรณ์ตั้งแต่ชั้นปฐมาภรณ์มงกุฎไทย หรือทุติจุลจอมเกล้าและทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษนะคะ จะใช้คำว่าถึงแก่อนิจกรรม เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกนะคะ เวลาจะใช้ในเรื่องของคำสุภาพนะคะ ต่อไป เรื่องของคำสุภาพ ที่ใช้โดยทั่วไปโดยครูบอกไว้แล้วว่าคำสุภาพคือการ เว้น เว้นการ ใช้คำที่ต้องผวนนะคะนักเรียน การใช้ที่คำที่ที่ต้องผวน บางคำบางคำที่ผวนไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นคำที่ไม่สุภาพ จึงต้องใช้คำสุภาพเหล่านี้มาแทนนะคะ คำแรกเลยคือคำว่า ผักทอดยอดนะคะ ผักทอดยอดเป็นคำสุภาพของผักบุ้งนะคะ ผักรู้นอนก็คือผักกระเฉด อุทกภัยก็คือน้ำท่วม พึ่งแดดก็เป็นคำสุภาพของคำว่าตากแดด สุนัขก็เป็นคำสุภาพของหมานะคะ มูลสัตว์ก็เป็นคำสุภาพของขี้สัตว์ และคำสุดท้ายก็คือคำว่าอาเจียนนะคะ ก็คือคำก็ใช้คำสุภาพแทนคำสุภาพว่าอ้วกนะคะ ซึ่งคำที่คุณครูขีดเส้นใต้นี้นะคะ เป็นคำที่เมื่อพูดไปแล้วอาจจะไม่สุภาพ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรใช้คำที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เหล่านี้นะคะ ให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ ดังนั้นแล้วคำราชาศัพท์นะคะ นักเรียนถ้านักเรียนจะใช้นะคะ นักเรียนจะต้องพิจารณานะคะว่าบุคคลที่เราจะพูดถึงหรือกล่าวถึงด้วยน่ะ เป็นบุคคลในระดับใด และเราควรจะใช้ภาษาระดับใดให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้ครูไก่ก็มีคำราชาศัพท์ให้นักเรียนนำไปตอบคำถามในแบบฝึกหัดเล่มสีชมพูนะคะ ในหน้า สี่สิบหก และก็หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็ ขอ ลานักเรียนไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ